สวัสดีค่ะ นี่ยายนางสิพามากิน อ่า <coughs> แล้วพี่น้อง เสาวรส โอ้ย เสาวรส เอิ้นคือกันบ่บุทางอื่นก็ได้ โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง นี่เสาวรส <chuckles> ละมุด พุทรา พันธุ์ใหญ่พี่น้อง จักแซ่บบ่บุนี่ สิกินนี่แหละ เกลือ เกลือใส่อันนี้เนาะ อันอย่างละน้อย ผ่าไว้แล้วเสาวรสเนี่ยค่ะ ผ่าไว้ ผ่าไว้เป็น หยอด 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 <chuckles> เกลือหยอดแล้วก็คนนะ ที่จริงอะชงใส่คือพริกเกลือนี่ก็ได้ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง ยายนางแฮ่งกินของเปรี้ยวแหน่บ่ได้ โอ้ย ระบายดีคักเด้อ คน ๆ โอ้โฮ เยิ้มเลย อืม ส้มปะแล่ม ๆ พี่น้อง <coughs> ส้มปะแล่ม ๆ ดีว่ะ อืม อุ๊ย ยัง <chuckles> อืม ใส่น้ำปลาก็ได้ นิดเดียว ทางหม้องเขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง ปลากระทกรกบ่ <chuckles> ปลากระทกรกติ อืม ใส่เกลือหน่อยเดียวก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ๊ย มันแบบตัดกันเนาะ ปะแล่ม ๆ จั่งใดดอก เกลือใส่หน่อย กินฮ้อง กินอยู่ปานใดก็ฮ้องท้องก็ดาย ฮ้องอาก ๆ อยู่ โอ๊ย มันแม่นบ่ทันกินข้าวมื้อนี้ <chuckles> ป๊าด หน่วยนี้แหม คักแท้วะ ใส่เกลือ โบ๊ะ อืม ตามด้วยของหวานบัดนี้ หากินหน่วยนิ่ม ๆ ต้องเอาเปลือกออกเนาะ กินจั่งซี้ล่ะ อือ มันสิมีเม็ดเดะบัดนี้ ละมุด แบบนี้เลย โอ๊ย แดดคักแท้มื้อนี้พี่น้องเอ๊ย มันห่างหน่วยก็สุกหั้นแหมพี่น้อง แม่ค้าล้อขายหั้นแหมว่า หวานหวานสุก สุกแล้วว่าซั้น เราก็บ่ได้คำเนาะ เชื่อใจแม่ค้า อื้อ หวานทะล็อกทะแล็ก ซิมบักทันใหญ่ก่อนนะ บักทันพันธุ์หยังนี่พี่น้องเอ๊ย กัดโลดเนาะ อื้อ อือ ตั๋วกันดีเนาะแม่ค้าก็ดาย หวานทุกแนว พอแล้วพี่น้อง เป็นคือที่แม่ค้าว่า กินได้แหน่ก็อันนี้ เสาวรส แซ่บ พอกระใสข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวเนาะ กินอันนี้รองท้องซื่อซื่อ หิวข้าวตั้งหม้อข้าวไว้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ